สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มาคลายข้อสงสัยกันนะครับว่าทำไมพระสงฆ์ไทยถึงต้องโกนคิ้วด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นจะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าอันนี้เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะครับยังไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจนอะไรนะครับว่าทำไมพระสงฆ์ไทยต้องโกนคิ้วนะครับ โดยข้อสันนิษฐานที่รวบรวมมาให้นะครับจะมีอยู่2ข้อสันนิษฐานด้วยกัน1ก็คือพระสงฆ์ไทยต้องโกนคิ้วเพราะว่ามีช่วงหนึ่งนะครับไทยกับพม่านะครับอย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับมีการรบรากันค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่พม่าก็มักจะส่งสปายเข้ามาเป็นสายสืบนะครับอยู่ในกรุงศรีอยุธยาค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ส่งมาในรูปแบบต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นนั่นเป็นนี่นะส่งเข้ามาหมดเลยนะครับหนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในรูปแบบที่พม่าส่งสปายเข้ามาก็ เป็นรูปแบบของพระสงฆ์นะครับซึ่งพอฝ่ายไทยจับได้ปุ๊บก็เลยนะครับออกกุศโลบายนะครับให้พระสงฆ์ไทยทุกรูปเนี่ยโกนคิ้วนะครับทำการโกนคิ้วเพื่อจะได้แยกพระสงฆ์ไทยกับพระสงฆ์พม่าออกนั่นเองนะครับแล้วก็เวลาไปเจอพระสงฆ์รูปไหนที่ไม่ได้โกนคิ้วเนี่ยก็สันนิษฐานไว้เลยว่าพระสงฆ์รูปนั้นอาจจะเป็นสปายของฝั่งพม่าได้นะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานแรกนะครับก็มีคนตั้งข้อสังเกตไว้อีกนั่นแหละว่าคือถ้าโกนคิ้วเพื่อจะแยกนะครับพอพม่ารู้พม่าเขาก็แค่ให้พระสงฆ์เขาไปโกนคิ้วกลับแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะข้อสันนิษฐานที่2เนี่ยเกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์สมัยนั้นก็จะมีนางในนางสนมอะไรค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พระสงฆ์เนี่ย ไปยักคิ้วหลิ่วตาใส่นางสนมนะครับก็เลยให้พระสงฆ์ทำการโกนคิ้วแต่ว่าหลังจากนั้นเนาะก็มีผู้ไปพบหลักฐานนะครับอยู่ในจดหมายเหตุของลาลูแบร์นะครับลาลูแบร์ก็จะเป็นชาวตะวันตกที่เข้ามาในสยามหรือว่าเข้ามาในอยุธยาเนี่ยตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์แล้วนะครับใน ตัวบันทึกของลาลูแบร์เนี่ยก็บอกไว้เลยว่าพระสงฆ์นะครับก็จะมีการโกนหัวแล้วก็โกนคิ้วด้วยนะครับดังนั้นจึงเป็นข้อสรุปที่ว่าพระสงฆ์ไทยนะครับโกนคิ้วมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับข้อสันนิษฐานที่ว่ามาโกนคิ้วตั้งแต่ช่วงรัตนโกสินทร์เนี่ยเพราะป้องกันการยักคิ้วหลิ่วตาเนี่ยจึงถูกตีตกไปโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นนะครับก็ต้องมาตั้งคำถามแล้วว่าเราทราบแล้วเนาะตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่า พระสงฆ์ไทยเนี่ยโกนคิ้วในช่วงอยุธยาเป็นต้นมาแล้วต้องหาต่อไปนะครับว่าเพิ่งโกนตั้งแต่สมัยพระนารายณ์นะครับสมัยของลาลูแบร์หรือว่าโกนกันมาก่อนหน้านั้นแล้วก็มีผู้สันนิษฐานเหมือนกันนะครับว่าอาจจะโกนมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแล้วนะครับหรือว่าไม่งั้นก็โกนกันมาในสมัยสมเด็จพระนเรศวรนะครับสองช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ไทยติดศึกอยู่กับพม่านะครับก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างการ เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1นะแล้วก็เป็นช่วงที่หลังจากนั้นนะครับพอเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1ในปีพ.ศ. 2112 นะครับก็มีสมเด็จพระนเรศวรนี่แหละที่ ทรงกอบกู้เอกราชนะครับแล้วก็ประกาศเอกราชให้กับสยามหรือว่าอยุธยาในตอนนั้นนะครับซึ่งสมเด็จพระมหาจักรพรรดินี่ก็เป็นตาของสมเด็จนเรศวรนะครับก็ติดศึกกันตั้งแต่ช่วงนั้นนะครับเจ้าตะเบงชเวตี้เนาะที่พยายามมาตีกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่สมัยนั้นนะครับแล้วก็จะมีการที่ สมเด็จพระสุริโยไทยออกไปชนช้างไปป้องกันพระมหาจักรพรรดิจนแบบถูกฟันจนสิ้นพระชน อันนี้จะเป็นข้อสันนิษฐานนะว่าทำไมพระสงฆ์ไทยถึงต้องโกนคิ้วนะครับก็น่าจะเพื่อแยกพระสงฆ์ไทยออกจากพระสงฆ์พม่าในตอนที่เกิดศึกสงครามนะครับแต่แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยชาติที่พระสงฆ์โกนคิ้วก็จะมีแค่ไทยลาวแล้วก็กัมพูชาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อีกประเทศหนึ่งนะครับลืมไปก็จะมีศรีลังกาอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ พระสงฆ์โกนคิ้วด้วยนะครับที่มาที่ไปก็อย่างที่บอกนะครับคลุมเครืออยู่ว่าทำไมต้องโกนนะครับใครที่มีข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ